เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเชื่อว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่เห็นด้วยกับกระบวนการ แต่เขาอยู่แบบปิดปากเพราะความกลัว ดังนั้นถ้าให้ชกตแล้วก็สปกอำเภอเข้มแข็งขึ้นเนี่ย ผมมั่นใจนะครับ ปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญก็คือความเข้าใจปัญหา และก็การร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับปัญหาที่เกิดในสามจังหวัดเนี่ยปัญหาสำคัญที่สุดคือปัญหาเรื่องการบ่มเพาะทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษารวมทั้งในหมู่บ้าน ที่มีผู้ใหญ่บ้านกำนันดูแลอยู่เริ่มต้นจากตาดีกาปน แล้วมาโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาก็มีการสร้างมวลชนในหมู่บ้าน ในโรงเรียนในสถานศึกษาทุกที่ในสามจังหวัดคนที่ทำให้มันเกิดคือคือกระบวนการชัดเจนครับตอนนี้เราพูดได้ว่าเป็น บี ไอ เอ็น แน่นอน ผู้ใหญ่บ้านกำนันรู้จักทุกคนในหมู่บ้านกำนันรู้จักทุกคนลูกบ้านตัวเอง แต่ถามว่าเขารู้ไหมว่ามีเปอร์กาเดสมีเปอร์มูดอเป็นฝ่าย support site เป็นฝ่ายสนับสนุนเป็นฝ่ายหาอาวุธและก็มีหัวหน้าฝ่ายจัดตั้งไว้แล้วหกคนแต่ละหมู่บ้านในพื้นที่มหาดไทยเนี่ยมีส่วนที่เกี่ยวข้องให้อส ให้ข้าราชการพลเรือนให้นายอำเภอให้ผู้ว่ากรมนจังหวัดเนี่ยลงไปทำกิจกรรมตรงนี้แทนในอนาคตและจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คำตอบนะครับคำตอบของปัญหาเนี่ย คำตอบอยู่ที่ประชาชนครับถ้าเขามาเข้าข้างรัฐนะครับก็เขาคงอยู่ลำบาก
อนาคตต่อไปเนี่ยโดยเฉพาะอส ตชต จะเป็นกลไกจะเป็นกำลังสำคัญนะครับชุดควบคุมสันติสุขหรือชุดปฏิบัติการสันติสุขที่จะต้องลงไปอยู่ในพื้นที่สปอำเภอนะครับเราไม่ได้เร่งเสริมสร้างเฉพาะอส ตชตที่เป็น
อสเนี่ยจะช่วยได้นะครับพูดจะวีให้ฟังเลยว่าจะชี้แจงผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างไรเพราะว่าปัญหาคือเราไปพูดกับเขาเนี่ย ภาษาไทยบางครั้งร้อยเขาเขาเข้าใจแค่ยี่สิบสามสิบเองหลายครั้งนะครับก็ถูกใบปลิวโจมตีนะครับแล้วก็ให้อสลาออกก็มีอสก็สู้ทุกคนนะครับก็ไม่ยอมลาออก